ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ จะเอาโทรศัพท์ตัวเองอะไปสแกน QR code ทำยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้ก็มีนางแบบนิดนึงแต่ไม่ให้เห็นหน้านะคะ ไปที่ line ค่ะปึ๊บแล้วก็ไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วเราจะเห็นไอคอนเนี้ยค่ะ ไอคอนที่เพิ่มเพื่อนข้างบนนะคะ คือตัวนี้ จิ้มเลยค่ะ ไอคอนเพิ่มเพื่อนข้างบน
นี่นะ
แมนจ้ะกดโหลด แล้วก็จะมีคำว่า QR code เห็นไหมเห็นไหมคะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วเราก็กดเข้าไปค่ะ
กดเข้าไป
แล้วก็ไปสแกนเลยนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยจ้า ง่ายไหมจ๊ะ แค่นี้ก็ทำได้ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ